สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะ วันนี้จะเป็นการมาทำนายดวงความรักช่วงสงกรานต์นะคะช่วงเดือนเมษายนของชาวธาตุน้ำนะคะหรือชาวราศีมีนราศีกรกฎและราศีพิจิกค่ะชาวราศีธาตุน้ำจะมีความรักนะ ไปเป็นในทิศทางไหนนะในช่วงเดือนเมษายนหรือช่วงสงกรานต์นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะแต่ว่าการทำนายนี้นะเป็นการทำนายดวงความรักโดยรวมนะคะอาจจะตรงกับบางท่านและไม่ตรงกับบางท่าน หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องได้นะคะก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะอันไหนที่ตรงและเป็นเรื่องที่ต้องไปปรับใช้นะกับชีวิตคู่นะคะ ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะอันไหนที่ เป็นเรื่องเตือนก็ระวังไว้ไม่เสียหายนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ไปฟังดวงความรักของชาวธาตุน้ำกันเลยค่ะ นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ได้ทำการจับไพ่ไว้แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูพร้อมๆกันนะคะว่าดวงความรักนะของชาวราศีธาตุน้ำหรือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ ดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะมาดูกันค่ะ นะเริ่มจากใบแรกค่ะ ตัวตนของคุณเป็นยังไงนี่ค่ะสองถ้วยขึ้นในตำแหน่ง เจ้าชะตานะคะสองถ้วยขึ้นนะแสดงว่าคุณช่วงนี้นะคุณมีจิตใจที่ใฝ่หาความรักนะ ใฝ่หาความรักใฝ่หาคู่แท้นะคะ นะมาดูกันว่านะสถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไง นี่ค่ะ คุณกำลังอดทนนะ รอคนคนนั้นอยู่นะคะนี่ค่ะ นะหรือคุณอาจจะมีการพูดคุยกับบางคน และศึกษาดูใจกันมาก่อนหน้านี้นะคะ มาดูเขาคนนั้นนะคะเขาคนนั้น นี่ค่ะได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ไพ่เริ่มต้นใหม่นะคะเขาอาจจะเคยผิดหวังหรืออาจจะเคยมีรักที่ไม่สมหวังหรือจบเลิกลากันมานะ แต่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะนี่ค่ะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่นะ ไพ่ใบนี้นะเนี่ยเขามองเห็นว่าคุณจะเป็นคนที่ เข้ากับเขาได้นะคะประมาณนี้ค่ะ มาดูใบถัดไปนะ นี่ค่ะคุณโอ้ The World ขึ้นในตำแหน่ง ความรู้สึกของเขานะคะ เขาคิดว่าคุณคือ ที่สุดของเขาแล้วนะคุณคือโลกทั้งใบของเขานะในตอนนี้นะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันลงตัวมากแล้วก็เขาคบกับคุณหรือคุณกับคบกับเขาแล้วมันมีปัญหาน้อยที่สุดนะ คุยกันแล้วสบายใจอะไรเงี้ยค่ะ นะ เนี่ยค่ะไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาเนี่ยนะคะเขาจะคอย support คุณนะคะ มาดูสถานการณ์ของคุณและเขานะโดยรวมค่ะ นี่ค่ะ10ถ้วยนะคะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์การอยู่กันเป็นครอบครัว เขาฝันถึงการที่อยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ เนี่ยค่ะ เขาฝันถึงอนาคตและการอยู่เป็นครอบครัวกับคุณแล้วนะ กับคนคนนี้นะซึ่งคุณก็รู้ว่าใครนะคะ มาดูใบถัดไปค่ะ นี่ค่ะKing of Pentacles ค่ะ นะราชาถือเหรียญนะเขาพร้อมที่จะเป็นผู้ให้นะ เขาพร้อมที่จะมาเป็นผู้ให้คุณนะคู่ของคุณคนคนนี้นะ เป็นไพ่ที่ดีมากเลยค่ะดูไพ่แวดล้อมเนาะยินดีกับชาวราศีธาตุน้ำด้วยนะคะมาดูบทสรุปของไพ่ในกองนี้กันนะในเรื่องของความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะ บทสรุปจะเป็นยังไง บทสรุปได้ไพ่ Judgment ค่ะไพ่ Judgment เนี่ยหมายถึง รอประกาศนะคุณอาจจะมีข่าวดีรอฟังข่าวดีเนี่ยรอฟังข่าวดีนะเขาอาจจะมาสู่ขอคุณก็ได้คุณอาจจะมีการแต่งงานหรือว่าอะไรก็ได้นะคะแล้วถ้า ในเรื่องของพันธะหนี้สินหรือว่าอะไรต่างๆใบนี้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคุณอาจจะหมดภาระหนี้สินด้วยนะจากคนที่เข้ามาเนี่ยเขามาช่วยแบ่งเบานะภาระหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายทางการเงินด้วยซ้ำนะเนี่ยเพราะว่าตำแหน่งของเขามีทั้งไพ่ The World ก็คือเป็นไพ่ดาวเสาร์และเป็นไพ่การเงินด้วยนะคะคนคนนี้จะเข้ามา support การเงินคุณด้วยนะคะ และนะ10ถ้วยนี่ก็คือหมายถึงความอุดมสมบูรณ์หมายถึงเขาคนนี้หรือเธอคนนี้นะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะเพียบพร้อมบริบูรณ์นะคะ นะ แล้วก็เขาทุ่มให้คุณทั้งกายและใจนะ มีสิทธิ์ที่ คุณนะจะหมดภาระหนี้สินจากคนคนนี้ด้วยนะคะมาดู ไพ่จาก3ใบสุดท้ายนะซึ่งเป็น ใบสรุปนะมา confirm กันด้วยไพ่3ใบสุดท้ายจากไพ่อีกสำรับหนึ่งเนาะ นะมาดูกันว่า จะได้ไพ่ดีทั้งหมดไหมในเรื่องของความรักนะคะ ใบแรกได้ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคุณอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาดูใจเขาสักนิดนึงนะบางทีแบบ เหมือนอยากจะกลับมานั่งสมาธินะไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็ขอพรพระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าสิ่งที่คุณเจอตอนเนี้ยมันใช่ของจริงหรือเปล่านะประมาณ <laughs> คนที่คุณคุยอยู่ตรงนี้คือคู่แท้ของคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ลองคิดทบทวนดูนะถึงสิ่งที่เขาทำกับเราและให้กับเราเนาะ6เหรียญมาค่ะนะ6เหรียญนะถ้าติดกับไพ่ไม่ดีคือไพ่รายจ่ายค่ะ ในขณะเดียวกันคือคุณคือผู้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้นะเขาอาจจะเป็นคนที่มาเปย์ให้คุณนะคะ นะแต่ดูจากไพ่สำรับแรกนะเขาเปย์ให้คุณค่ะ นะคู่ของคุณเขาเปย์ให้คุณนะ เขาจะมาช่วยคุณในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่คุณมีที่คุณเป็นทุกข์อยู่เนาะ ที่คุณต้องอดทนมานานเนี่ยค่ะประมาณนี้นะ และคุณก็กำลังรอใครสักคนเพื่อมาแบ่งเบาภาระหนี้สินของคุณเนาะ ประมาณนี้ดูใบสุดท้ายค่ะใบสรุปนะเป็นยังไง นี่ไง ได้ King of Pentacles อีกนะคุณได้ใบนี้ในสำรับแรกและคุณยังมาได้ King of Pentacles ในสำรับ สุดท้ายด้วยนะ3ใบสุดท้ายคือใบสรุป นะเขาคนนี้เขาจะมาช่วยคุณนะเขาจะมาเปย์ให้คุณจริงๆนะ เนี่ยค่ะ เขามั่นคงในความรักนะเพราะฉะนั้นคุณคบกับเขาคุณต้องซื่อสัตย์นะ คุณต้องซื่อสัตย์กับเขาเพราะว่าเขาวาดอนาคตนะวาดอนาคตที่จะมี ครอบครัวร่วมกับคุณเนี่ย เขาอยากที่จะมีลูกน้อยกอยใจด้วยซ้ำเนาะ นะ อย่าทำให้เขาอกหักนะเพราะว่าเขาอาจจะผิดหวังมาจากที่อื่นแล้วนะ คุณจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเขาในด้านจิตใจแล้วเขาจะ support คุณทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรักแล้วก็เงินทองเนาะรวมทั้งความซื่อสัตย์นะที่เขาให้คุณนะคะ นะยินดีกับชาวราศีธาตุน้ำนะกับความรักดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะหรือตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกันอยู่เนาะ นะ ก็เตรียมตัวนะอาจจะเตรียมตัวตัดชุดก็ได้นะสำหรับใครที่ยังไม่แต่งงานนะ <laughs> หรือ อาจจะไม่การแต่งงานอาจจะไม่เกิดขึ้นแบบการจัดพิธีอย่างนี้นะถ้าเกิดชวนกันไปจดทะเบียนสมรสหรือว่า จูงมือกันเพื่อ มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าการแต่งงานบางครั้งก็อาจจะไม่จำเป็นสำหรับคนสองคนเนาะ นะคือการตกลงร่วมหอลงโลงกันเนี่ยก็คือ การแต่งงานค่ะการอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะการสร้างครอบครัวตกลงกันว่าจะสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ นะมีเกณฑ์การแต่งงานนะคะคุณพบคู่แท้แล้วนะคะคุณพบคู่แท้แล้วนะชาวราศีธาตุดิน นะคู่บุญคู่บารมีคู่ส่งเสริมนะคะนี่ค่ะ นะคู่ส่งเสริมกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณรักษาเขาไว้ดีๆนะคะ ยินดีกับชาวราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ ความรักของคุณกำลังจะลงตัวค่ะ นะ โอเคค่ะ การทำนายก็ได้จบแล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนานามากับดวงนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ